ฮัลโหล วันนี้เป็นไงบ้าง คืนนี้เราเหมือนอยู่ใกล้ชิดกัน ระยะทางไม่ทำให้เหงาเพราะตอนนี้เราแนบชิดกัน เอยคืนที่เราไม่ได้ speak กัน มันไม่ได้ทำให้เราเหงาแค่เลื่อนไปอาทิตย์จันทร์ ก็ขอแค่เรา ยังเข้าใจระยะทางจะไกลแค่ไหนแค่เธอยังรอก็พอใช่ไหมอ่ะหรือจะเอาอะไร ใจผมไปหาเธอลองมองขึ้นไปบนฟ้าหลับตาลงแล้วจินตนาการระยะทางเป็นเพียงแค่ทางผ่าน อย่างน้อยเราก็ไม่ได้จากดูบนท้องฟ้าที่เป็นมันหลังฉาก ยังคงมีก้อนเมฆไม่เคยห่างถึงแม้บางทีจะดูฟ้าว่างเปล่า แต่สักวันไม่ต้องกลับมาอีกนี่เราแค่ห่างไม่ถึงขั้นจากเปล่า อย่าน้อยใจดิผมไม่มีปีกนะ คืนที่เรา คืนที่เราได้โทร คืนที่เราได้โม คืนที่เราได้โฮ คืนที่เราได้ร้องผ่านทางไมโครโฟน คืนนี้เราเหมือนอยู่ใกล้ชิดกัน ระยะทางไม่ทำให้เหงาเพราะตอนนี้เราแนบชิดกัน คืนที่เราไม่ได้ speak กัน มันไม่ได้ทำให้เราเหงาแค่เลื่อนไปอาทิตย์จันทร์
คืนที่เรานั้นได้โทรกันทุกสิ่งดูเหมือนกำลังจะหยุดพลันและแม้บางทีจะมีแค่บางวันแต่เรายังเห็นในความสำคัญถึงแม้ห่างไกลแต่ใจไม่ห่างกันยังคงสานต่อความสัมพันธ์แม้ไปไม่ถึงแต่เรายังดึงดันดันด้นจนกว่าจะทางตันไม่มีอะไรมาหยุดมันได้จะยากแค่ไหนก็เอาแค่ไหวไม่เคยฝืนแต่ยืนก็ยังไหวทุกสิ่งที่ผ่านจะนำมาแก้ไขไม่ดีผ่านไม่ต้องนำมาอ่านอย่างมากก็ทำแค่หวั่นไหวเรื่องที่จบก็ปล่อยให้มันจากปล่อยไปกับน้ำตาที่มันไหลกับเธอจะไม่เป็นแค่ลมปากต่อให้มันจะลำบากสักแค่ไหนถึงรู้ตอนจบจะเจ็บก็ยังอยากอย่างน้อยตอนนี้ผมพอไหวไม่เสียดายที่เดิมพันหมากเดินเกมรุกแล้วเธอเห็นไหมผมจะดึงเธอลงมาจากคานเรื่องรับปากผมอาจจะพอใช้แต่ขอเวลาไม่นาน
จะสานฝันวันวานที่วาดไว้ แม้ตอนนี้จะเป็นแค่วันไหนคำพูดของผมจะจริงคุณจำไว้เลย คืนที่เรามันอยู่ใกล้ชิดกัน ระยะทางไม่ทำให้เหงาเพราะตอนนี้เราแนบชิดกันเอยคืนที่เราไม่ได้ speak กัน มันไม่ได้ทำให้เราเหงาแค่เลื่อนไปอาทิตย์จันทร์ ก็ขอแค่เรา ยังเข้าใจระยะทางจะไกลแค่ไหนแค่เธอยังรอก็พอใช่ไหมอ่ะหรือจะเอาอะไร ใจผมไปหาเธอลองมองขึ้นไปบนฟ้าหลับตาลงแล้วจินตนาการ